รายงานนะฮะสงครามเฟสใหม่นะฮะเป็นการสู้รบโดยตรงระหว่างอิสราเอลแล้วก็ฮิสบอลเลาะห์ก็ตามคาดนะฮะว่ามันจะมาถึงจุดนี้เฟสใหม่ของสงครามในที่นี้ก็คือว่าอิสราเอลและฮิสบอลเลาะห์นั้นระดมยิงขีปนาวุธใส่กันโดยตรงอย่างดุเดือดกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนและอิสราเอลระดมยิงขีปนาวุธเข้าใส่กันอย่างดุเดือดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ความขัดแย้งระหว่างพรมแดนของสองประเทศนี้นะของเลบานอนแล้วก็ของอิสราเอลนั้นจ่อยกระดับกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบในตะวันออกกลางจากปมเหตุระเบิดเพจเจอร์และวิทยุติดตามตัวเมื่อสัปดาห์ก่อนนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยนะฮะประกาศว่าจะทำทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูความปลอดภัยในพื้นที่ตอนเหนือของประเทศหลังกลุ่มฮิสโบลละห์ตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลที่ฆ่าชีวิตนักรบฮิสโบลละห์ในเบรุตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลุ่มติดอาวุธในเลบานอนที่มีอิหร่านหนุนหลังนี้กล่าวหาว่าอิสราเอลนั้นเป็นผู้จุดชนวนระเบิดเพจเจอร์และวิทยุติดตามตัวของสมาชิกในดินแดนของเลบานอนซึ่งฆ่าชีวิตอย่างน้อย32รายและทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายพันคนแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะด้วยนะครับว่าปฏิบัติการระเบิดเพจเจอร์ปฏิบัติการระเบิดวอกกี้ทอกกี้นะมันทำให้คนทั่วโลกมีความไม่ไว้วางใจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของตนเองมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีปฏิบัติการนี้โดยมอสซาดนะฮะแล้วมันจะทำให้คนซึ่งขึ้นเครื่องบินเนี่ยแต่ละรอบที่ได้รับการตรวจตอนที่เดินเข้าเครื่องก็จะคงอาจจะโดนตรวจอะไรเพิ่มเสียเวลาในการเดินทางเหมือนกันเอาล่ะถ้าดูกลับไปดูรายงานข่าวที่ว่านี้เนี่ยนะฮะกลุ่มฮิสโบลเลาะห์เขาระบุว่าได้ตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันโดยรองผู้นำกลุ่มฮิสโบลเลาะห์กล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าฮิสโบลเลาะห์ได้เริ่มต้นเฟสใหม่ในการต่อสู้กับอิสราเอลซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสงครามแห่งการชำระแค้นโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวนะฮะกล่าวในรายการ This Week ของสถานีข่าว ABC News ในสหรัฐว่าอิสราเอลและฮิสโบลเลาะห์ต้องยับยั้งชั่งใจเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามขยายวงเป็นสงครามภูมิภาคสหรัฐกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความกังวลสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเขาระบุว่ามอนิเตอร์เรื่องนี้อยู่นะฮะ ก็ได้แค่มอนิเตอร์แล้วฮะอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะฮะการระดมโจมตีด้วยจรวดเกิดขึ้นหลังจากช่วงข้ามคืนวันเสาร์จนถึงวันอาทิตย์จนอิสราเอลต้องเปิดไซเรนเตือนภัยทางอากาศและทางตอนเหนือของประเทศโฆษกกองทัพอิสราเอลเผยว่าได้โจมตีพิกัดทางการทหาร 400 จุดบริเวณตอนใต้ของเลบานอน และว่าจรวดของฮิสโบลละห์มุ่งมายังพื้นที่ของประชาชน จากเดิมที่มุ่งเป้าไปยังพิกัดทางทหารของอิสราเอล สงครามอิสราเอลฮามาสยังมุ่งเน้นอยู่ในกาซาเช่นเคยด้วยนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขกาซาเขาก็ยังรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 41,000 คน แล้วก็อิสราเอลระบุว่าผู้เสียชีวิตจำนวนดังกล่าว มีนักรบฮามาสอยู่ประมาณ 17,000 คน นักรบฮามาสมันเยอะขนาดนั้นเลย อันนี้ถ้าคุณดู Financial Times คุณจะเห็นเลยว่าพาดหัวของเขาเน้นย้ำให้เห็นถึงสถานการณ์ในวันนี้ US warns Israel against full-scale war with Hezbollah ก็ถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีคือเบนจามินเนทันยาฮูผมเกรงว่ายังไงยังไงงานนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น full-scale war คุณมีสายเอี่ยวระดับนี้ Israel Hezbollah slide towards full-scale war สงครามอย่างเต็มรูปแบบนะครับ รบกันในทุกระดับ จะใช้คำว่า 2 ประเทศก็อาจจะไม่ได้มั้งเพราะว่าคือฮิสโบลลาห์เนี่ยเขาอยู่ในเลบานอน แต่ว่ามันก็มีในเลบานอนที่ไม่ได้อยากรบกับอิสราเอลนะฮะคือมันมีหลายส่วนของรัฐ แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่ามันมีบางส่วนของรัฐในเลบานอนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ฮิสโบลลาห์ด้วย แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้นะฮะ ในขณะเดียวกันนะเขามีเรื่อง Biden's Iran envoy wanted a nuclear deal เรื่องนี้เป็นเรื่องอื้อฉาวอยู่เหมือนกันโรเบิร์ตมาเล่เขาพยายามที่จะพูดคุยเจรจากับอิหร่าน เพื่อทำข้อตกลงเรื่องนิวเคลียร์แต่ว่าไปมาสำนักงานสอบสวนกลาง FBI สอบเขาเอง <laughs> สำนักงานสอบสวนกลางเนี่ยเขาต้องการเล่นงานตัวแทนสหรัฐที่ไปเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านนะฮะคือเวลาผมบอกเนี่ยเวลาอธิบายประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยอย่าใช้คำว่ารัฐบาล มันไม่มีคำว่ารัฐบาล อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะผมคิดว่าเวลาพูดถึงการเมืองในประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอิหร่านไทย เลบานอน หรือสหรัฐเนี่ยถ้าคุณใช้คำว่ารัฐบาลอธิบายอะไรเงี้ยมันไม่มีความหมายฮะมันไม่มีคำว่ารัฐบาล มันมีคำว่า FBI มันมีคำว่าทำเนียบขาว มันมีคำว่าเพนตากอนมันมีคำว่า state เช่นเดียวกันในเมืองไทยอ่ะมันมีคำว่ารัฐบาลที่มีความหมายไหมไม่มีหรอก มันมีผู้ซึ่งถืออำนาจอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญผบทบ ปปช ศาลฎีกา นายกรัฐมนตรี แล้วก็ยังมีอำนาจอื่นๆอีกเยอะ แต่ว่ามันไม่มีคำว่ารัฐบาลอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวฮะถ้าเกิดคุณเรียนรัฐศาสตร์มาอย่างถ่องแท้คุณจะเข้าใจว่าเวลาคุณส่องเข้าไปในประเทศใดประเทศหนึ่งอะยกเว้นว่าประเทศนั้นสามารถรวบอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางภายใต้คนคนเดียวได้ในที่สุดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาเรียกว่า power is dispersed นะฮะ is distributed การใช้อำนาจมันกระจายไปสู่องค์กรต่างๆ ในการใช้อำนาจจริงนะฮะอย่างเช่น มีสว มีสส มีสภา มีศาลรัฐธรรมนูญ คืออำนาจไม่ได้อยู่ที่แกนกลางแกนเดียว แต่ว่าก็มีอำนาจซึ่งใหญ่สุด แต่ว่าอย่างไรก็ดีการใช้อำนาจในแต่ละวันในแต่ละเดือนแต่ละฤดูทางการเมืองก็จะไม่เหมือนกัน มันมีกกต มันมีปปช มันมีนายก มันมีรัฐมนตรีกลาโหมอะไรเงี้ยอำนาจมัน distributed ก็คุณดูสหรัฐสิ Biden's Iran envoy wanted a nuclear deal. It may have cost him his career. FBI สอบตัวแทนของรัฐบาลไบเดนอยู่ FBI สามารถเปลี่ยนประธานาธิบดีได้ไหม ก็ถ้าได้รับความร่วมมือจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสำนักข่าวกรองกลางก็ไม่แน่นะฮะ เอาละผมกระโดดจากเรื่องนี้ไปที่รายงานของ BBC เรื่อง นี่นักการเมืองซึ่งถูกมองว่าเป็นฝ่ายซ้ายชนะการเลือกตั้งที่ศรีลังกาเป็น leftist นะฮะเป็น leftist ก็คือยังไงก็เป็นคำว่า leftist ในที่นี้ผมเข้าใจว่าต้องการให้มีการเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นช่วยเหลือประชาชนยากจนมากขึ้นอะไรทำนองนั้นนะฮะผมไม่ได้สนใจข่าวนี้มากนักนะฮะก็ ท่านผู้ชมอ่านต่อได้นะฮะผมสนใจข่าวนี้เพราะว่าเด็กๆอาจจะเป็นห่วง Mr. Beast เนี่ยตอนนี้เขาถูกแกล้งอยู่นะฮะคือพอรวยมากใน YouTube แล้วไม่ยอมเลิกเนี่ยแล้วก็บริจาคเงินจนเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเนี่ยก็เลยถูกดำเนินคดีหาเรื่องนะฮะจริง Mr. Beast ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกมันมีคนซึ่งเคยทำงานกับ Mr. Beast ซึ่งอาจจะไปทำอะไรผิด Mr. Beast เองเขาน่ารักที่สุดในโลกแล้วนะฮะเด็กๆซึ่งศรัทธา Mr. Beast เนี่ยนะฮะพี่ปลื้มแนะนำนะฮะอาจจะค่อยๆเริ่มทำใจเพราะว่าในระบบของโลกเนี่ยคนไหนซึ่งใหญ่ในระดับซึ่งไร้เทียมทานเนี่ยในที่สุดจะโดนโค่น Mr. Beast คือยูทูบเบอร์ซึ่งอาจจะประสบความสำเร็จที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วก็คนก็ไปหมั่นไส้เขาเยอะนะฮะแล้วก็เลยโดนหาเรื่อง ปฏิบัติการรอบนี้คือปฏิบัติการโค่น Mr. Beast นะฮะโดยที่ไม่เป็นธรรมเด็กๆก็ต้องเข้าใจเกมนี้โตขึ้นมาคนแรกในชีวิตของน้องๆที่โดนโค่นอย่างไม่เป็นธรรมก็จะเป็น Mr. Beast นะฮะเสร็จแล้วก็จะโตขึ้นมาแล้วก็จะเห็นคนอื่นโดนโค่นแบบนี้อีกเยอะนะฮะไม่ได้พูดเล่นนะครับพูดจริง อาสาสมัครทหารกำลังถูกส่งไปตายหรือไม่เมื่อยอดทหารรัสเซียตายในสงครามทะลุ 70,000 คนอันนี้ก็คงจะจริงนะถูกส่งไปตายนะฮะจะให้ทำยังไงล่ะก็ไม่ยอมหยุดสักที กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนร่องมรสุมพาดผ่านทั่วไทยเจอฝนตกหนักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลชุ่มฉ่ำ 80% โอ้มีหน้าแสงแดดไม่เข้าเลยในวันนี้มืดเลยหน้าผมมืดเลยก็ไม่ต้องไปไหนแล้วฮะคนที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะเขาบอกว่าการไฟฟ้านครหลวงแจ้งดับไฟ 24 ถึง 26 กันยายนกรุงเทพปริมณฑลเช็คเลยได้นะฮะว่ามีที่ไหนบ้างตกลงแล้วนับคะแนนแล้ว 95% เลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีบิ๊กแจ๊สประกาศชัยชนะงั้นต้องเลือกตั้งอีกรอบไหมเพราะว่าเลือกตั้งรอบแรกเนี่ยนะฮะบิ๊กแจ๊สแพ้ ผมมองว่าในเมืองไทยมันนับคะแนนใหม่กันง่ายเกินไปคือเวลาจบแล้วต้องปล่อยผ่านพอนับคะแนนรอบ2แล้วอีกคนชนะแล้วไงถ้าเกิดมันมีอะไรผิดปกติอีกล่ะ ข่าวใหญ่ของทางพรรคประชาชนซึ่งเป็นชื่อพรรคซึ่งมีความหมายที่ดีแต่ว่ามันพูดแล้วไม่ค่อยติดปากเหมือนคำว่าก้าวไกลคำว่าอนาคตใหม่และก้าวไกลเนี่ยมันพูดได้ติดปากมากกว่านี่คือเหตุผลที่การยุบพรรคเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต่อพรรคการเมืองนะฮะเพราะว่าคุณจะต้องมานั่งทำโฆษณาทำ marketing ใหม่นะฮะกับชื่อใหม่ซึ่งมันพูดไม่ค่อยติดปากซึ่งมันเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กพรรคประชาชนจัดทัพใหม่ตั้งรองหัวหน้า7คนรองเลขาอีก12คนคือที่ผมยังตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าเขาคิดว่าเขาจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบการประชุมใหญ่ของพรรคเนี่ยจัดในย่านบางนาเนี่ยนะฮะ แล้วก็เขาระดมความคิดเห็นของสมาชิกมีงานสัมมนานะฮะผมจะอ่านดูรายชื่อก็แล้วกันว่ามัน เคาะออกมาเป็นอย่างไรนี่ไง ปิยรัตน์จงเทพโตโต้เนี่ยรองเลขาธิการพรรคนะฮะสัดส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เจษฎาเอี่ยมปุ่นนะฮะรองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคกลาง พงศธรสอนเพชรนรินทร์ รองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคตะวันออก วิจักรพฤกษ์สุริยารองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคใต้วิสาบุญนัดดารองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคเหนือตอนบนคริสปานเนียมนะฮะรองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคเหนือตอนล่างวีรนันท์หวดศรีรองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคอีสานตอนบนพนาใจตรงรองเลขาธิการพรรคสัดส่วนภาคอีสานตอนล่างณธนพัฒน์ฤทธิ์เนติกุลรองเลขาธิการพรรคสัดส่วนเครือข่ายชาติพันธุ์ เสียจำปาทองรองเลขาธิการพรรคสัดส่วนเครือข่ายแรงงานลลิตาสิริพัชรนันท์รองเลขาธิการพรรคสัดส่วนสำนักงานพีรัตน์สงเคราะห์รองเลขาธิการพรรคสัดส่วนสำนักงานแล้วก็รองหัวหน้าพรรคฝ่ายนโยบายคือสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการสภาคือประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการพิเศษวิโรจน์ลักขณาดิศร รองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการทั่วไป รังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคฝ่ายต่างประเทศชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการภายนอกพลตำรวจตรีสุพิสารภักดีนฤนาถรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายนายแพทย์วโยสวรุ่งเรือง คืออย่างนี้เวลาพรรคการเมืองตั้งมีข่าวว่าพรรคการเมืองตั้งชื่อว่าใครอยู่ตำแหน่งไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใครเป็นกรรมการบริหารเพราะว่า สำหรับข่าวการเมืองในเมืองไทยมันอยู่ในยุคที่มีการใช้กลไกตุลาการในการบดขยี้ นั้นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือกรรมการบริหารเพราะว่าข่าวที่สำคัญที่สุดในทางการเมืองคือข่าวว่าพรรคการเมืองเนี่ย จะถูกยุบเมื่อไหร่และกรรมการบริหารจะโดนตัดสิทธิ์ตามนั้นเป็นเวลา10 ปีเรายังอยู่ในยุคซึ่งเป็นระบบเผด็จการแบบนั้นอยู่ ระบบเผด็จการแบบนั้นอยู่ก็คือว่าพรรคการเมืองมีไว้ให้โดนยุบถ้าเกิดสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงต่อระบบการเมืองเพราะฉะนั้นเวลามีการตั้งพรรคการเมืองนัยยะของข่าวความสำคัญอยู่ที่ว่าใครจะโดนเชือดรอบต่อไปแล้วก็จะเหลือใครบ้างในรอบถัดไป ที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่าถ้าพรรคประชาชนโดนยุบเนี่ยจะเหลือใครเป็นหัวหน้าพรรคหลังจากนั้นในรอบหน้า นั่นคือความสำคัญซึ่งผมยังหาไม่เจอ